สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้า นะคะ วันนี้เดือนจะมาอธิบายในส่วนของสมุดรับประกันว่ารันตีนะคะ ของรถยนต์ ฮอนด้า City ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในสมุดรับประกันมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของสมุดรับประกันนะคะ โอเค มาที่หน้าแรกเลยนะคะ อันแรกนะคะ ข้อมูลสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เราสามารถโทรไปที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะมีฟรีบริการให้คำปรึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับปัญหารถยนต์ ฮอนด้า ในกรณีที่รถเสียฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ทั่วประเทศเฉพาะค่าบริการไม่รวมค่าอะไหล่ ฟรีบริการเติมน้ำมันจำนวน สิบ ลิตร หนึ่งครั้งต่อปีในกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉินนะคะ ฟรีค่าบริการลากจูงไปยังศูนย์ ฮอนด้า ที่ใกล้ที่สุดไม่จำกัดระยะทาง หรือไปยังสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่ศูนย์บริการ ฮอนด้า เขาจะฟรีให้ ยี่สิบ กิโลเมตรแรกนะคะ ส่วนเกินเขาจะคิดกิโลเมตรละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการรับประกันงานบริการค่ะ รับประกันงานซ่อมทั่วไปที่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่แท้ของ ฮอนด้า จะรับประกัน หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง รับประกันงานซ่อมทั่วไปที่มีค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าแรง จะรับประกัน หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ รับประกันงานซ่อมสีและตัวถังจะรับประกัน หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น ข้อมูลของลูกค้านะคะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น คูปองฟรีค่าแรงสำหรับเช็คเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นคูปองฟรีค่าแรงเช็คระยะตามรอบนะคะ เราจะเข้าเช็คระยะตามรอบทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ หรือ หก เดือน แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ จะเป็นรายการตรวจสอบคุณภาพรถก่อนส่งมอบค่ะ จะมีทั้งหมด เก้าสิบสี่ รายการนะคะ จะตรวจสอบกันอยู่ สาม ขั้นตอนค่ะ หนึ่ง จากโรงงานที่ผลิตนะคะ สอง พอรถมาลงที่อุบลแล้วนะคะ มาลงที่โชว์รูมของเราแล้ว ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ พี ดี ไอ ตรวจเช็ค แล้วก็เดินตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ถัดมาค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นลักษณะการรับประกันของรถยนต์ ฮอนด้า ของเรานะคะ รถยนต์ ฮอนด้า ของเรานะคะ จะรับประกันตัวรถตั้งแต่วันที่เรารับรถนะคะ จนถึง สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ แล้วก็จะมีคูปองฟรีค่าแรงให้ สอง ครั้ง ครั้งแรกก็คือ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ครั้งที่สอง สิบสอง เดือนหรือ สองหมื่น กิโลค่ะ แล้วก็จะมีสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากการรับประกันนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อค่ะ เดี๋ยวเดือนขออนุญาตยกตัวอย่างสัก หนึ่งถึงสอง ข้อนะคะ หนึ่งนะคะ ถ้าครบกำหนดเข้าเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบแล้ว เราละเลยไม่เข้ามาเช็คตามรอบ ถ้าเกิดมีความเสียหายในส่วนของห้องเครื่องยนต์ เขาจะไม่ได้รับประกันในส่วนนั้นให้นะคะ หรือ สอง ถ้าเราเอารถไปดัดแปลงสภาพจากด้านนอกนะคะ เขาจะสิ้นสุดการรับประกันตัวรถทันทีค่ะ ตัวนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นการรับประกันชิ้นส่วนเงื่อนไขพิเศษ แบตเตอรี่รถยนต์นะคะ จะรับประกัน หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน ส่วนยางรถยนต์นะคะ บริษัทผู้ผลิตยางจะรับประกันไม่เกิน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน แล้วก็ในส่วนของหน้านี้นะคะ จะเป็นตารางบำรุงการรักษารถยนต์ Honda City Turbo ของเรานะคะ ทุกครั้งที่เรานำรถเข้ามาเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ เราสามารถมาดูจากหน้านี้ได้นะคะว่าเขาเช็คอะไรให้เราบ้าง แล้วก็เขาเปลี่ยนอะไรให้เราบ้างค่ะ I ก็คือการตรวจเช็คนะคะ R ก็คือการเปลี่ยนค่ะ อย่างระยะแรกเลยนะคะ เราก็จะเช็คทั้งหมดเลย เพราะว่าบางทีในส่วนของน้ำมันเครื่องค่ะ เขาอาจจะเปลี่ยนให้เราในรอบที่เราเข้ามาเช็ครอบเครื่องยนต์ของเทอร์โบนะคะ ในส่วนของ City Turbo ของเรานะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปประแจสีส้มๆนะคะ ขึ้นที่มาตรวัด เราต้องนำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการทันทีค่ะ ค่ะ หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบันทึกการบำรุงรักษาตามกำหนดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการนะคะ เขาเป็นคนลงข้อมูลค่ะ เล่มนี้นะคะจะเก็บไว้ในแฟ้มดำ แนะนำให้ลูกค้านะคะ เก็บไว้ในลิ้นชักหน้ารถเลยค่ะ ไม่ต้องเอาลงลงจากรถเลยนะคะ เพราะทุกครั้งที่เรานำรถเข้าศูนย์บริการ เจ้าหน้าที่นะคะ เขาจะมาดูที่หน้านี้ทุกครั้งค่ะ ก็จะมีในส่วนของระยะที่ใช้งานนะคะ วันที่แล้วก็ศูนย์บริการที่เรานำไปใช้บริการค่ะโอเคส่วนหน้านี้จะเป็นแนวทางการป้องกันสนิมนะคะ ก็หลีกเลี่ยงพื้นที่จอดที่เป็นบริเวณน้ำขังนะคะ ค่ะ ถัดมา ตัวนี้นะส่วนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดเจ้าของรถคนที่สอง แล้วก็คนที่สามค่ะ ในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนชื่อโอนรถนะคะ ค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงที่อยู่จัดส่งเอกสารนะคะ จะมีให้สองแผ่น ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงที่อยู่จัดส่งเอกสารใหม่ให้เขียนที่อยู่ใหม่ลงไปนะคะ พับส่งไปรษณีย์เลย ไม่ต้องติดสแตมป์นะคะ ค่ะ ส่วนหน้านี้จะเป็นชื่อโชว์รูม แล้วก็ศูนย์บริการทั่วประเทศค่ะ สมมุติว่าเรามีการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากดูว่าสถานที่ที่เราไปมีศูนย์บริการที่ไหนบ้าง เราสามารถมาดูจากหน้านี้ได้นะคะ สำหรับของอุบลของเรานะคะ โชว์รูมของเราก็จะมีทั้งหมด ห้า สาขานะคะ ก็จะมีสาขา อุบลจะมีสองสาขานะคะ สาขาในเมืองห้วยคุ้มนะคะ อำนาจเจริญมุกดาหาร โคราชตรงข้ามตลาดเซฟวันนะคะ แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ ก็สามารถโทรไปนัดหมายได้เลยนะคะ สำหรับถ้าลูกค้าจะมาใช้บริการที่อุบลนะคะ สามารถโทรหาเดือนหรือไลน์หาเดือนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดือนจะนัดหมายจองคิวให้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามารอนานๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมุดรับประกันก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะอ่าถ้าลูกค้านะคะ สงสัยข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามเดือนได้เลยค่ะ